พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ที่กางเขน และสำหรับการเตรียมจิตใจ ก่อนที่เราจะศึกษาในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมพลังประจำวันในวันนี้ให้เราอธิษฐานร่วมกันดังต่อไปนี้ครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ในวันอันศักดิ์สิทธิ์ที่สุดวันนี้ ขอทรงเติมเต็มข้าพระองค์ด้วยใจขอบพระคุณในการสละพระชนของพระบุตรบนไม้กางเขน ทูลอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบหกถึงข้อสี่สิบหก พระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบหกถึงข้อสี่สิบหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เมื่อเขาพาพระองค์ออกไป เขาเกณฑ์ซีโมนชาวไซรีนที่มาจากบ้านนอก แล้วเอากางเขนวางบนเขาให้แบกตามพระเยซูไป มีคนเป็นอันมากตามพระองค์ไป ทั้งพวกผู้หญิงที่พิลาปและคร่ำครวญเพราะพระองค์ พระเยซูจึงหันพระพักตร์มาทางเขาตรัสว่า ธิดาเยรูซาเล็มเอ๋ย อย่าร้องไห้สงสารเราเลย แต่จงร้องไห้สงสารตนเอง และสงสารลูกทั้งหลายของตนเถิด ด้วยว่าดูเถิด จะมีเวลาหนึ่งที่เขาทั้งหลายจะว่า ผู้หญิงเหล่านั้นที่เป็นหมันและครรภ์ที่มิได้ปฏิสนธิและหัวนมที่มิได้ให้ดูดเลยก็เป็นสุข คราวนั้นเขาจะเริ่มว่าแก่ภูเขาทั้งหลายว่า จงพังลงทับเรา และแก่เนินเขาว่า จงคลุมเราไว้ เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนี้เมื่อไม้สด อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อไม้แห้งแล้วเล่า มีอีกสองคนที่เป็นผู้ร้ายซึ่งเขาได้พามาจะฆ่าเสียพร้อมกับพระองค์ เมื่อมาถึงตำบลหนึ่งที่เรียกว่ากระโหลกศีรษะ เขาจึงตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนที่นั่น พร้อมกับผู้ร้ายสองคนนั้น ข้างขวาคนหนึ่ง ข้างซ้ายคนหนึ่ง ฝ่ายพระเยซูจึงทรงอธิษฐานว่า โอพระบิดาเจ้าข้า ขอโปรดอภัยโทษเขา เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาก็เอาฉลองพระองค์จับฉลากแบ่งปันกัน คนทั้งปวงก็ยืนมองดู พวกขุนนางก็เยาะเย้ยพระองค์ด้วยว่า เขาช่วยคนอื่นให้รอดได้ ถ้าเขาเป็นพระคริสต์ของพระเจ้าที่ทรงเลือกไว้ ให้เขาช่วยตัวเองเถิด พวกทหารก็เย้ยหยันพระองค์ด้วย เข้ามาเอาเหล้าองุ่นเปรี้ยวส่งให้พระองค์ แล้วว่า ถ้าท่านเป็นกษัตริย์ของพวกยิวจงช่วยตัวเองให้รอดเถิด และมีคำเขียนไว้เหนือพระองค์ว่า ผู้นี้เป็นกษัตริย์ของพวกยิว ฝ่ายคนหนึ่งในผู้ร้ายที่ถูกตรึงไว้จึงพูดหยาบช้าต่อพระองค์ว่า ท่านเป็นพระคริสต์มิใช่หรือ จงช่วยตัวเองกับเราให้รอดเถิด แต่อีกคนหนึ่งห้ามปรามเขาว่า เจ้าก็ไม่เกรงกลัวพระเจ้าหรือ เพราะเจ้าเป็นคนถูกโทษเหมือนกัน และเราก็สมกับโทษนั้นจริง เพราะเราได้รับสมกับการที่เราได้กระทำ แต่ท่านผู้นี้หาได้กระทำผิดประการใดไม่ แล้วคนนั้นจึงทูลว่า พระเยซูเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในแผ่นดินของพระองค์ ฝ่ายพระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่เจ้าว่า วันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม เวลานั้นประมาณเวลาเที่ยง ก็บังเกิดมืดมัวทั่วแผ่นดินจนถึงบ่ายสามโมง ดวงอาทิตย์ก็มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลาง พระเยซูทรงร้องเสียงดังตรัสว่า พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ฝากวิญญาณจิตของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ตรัสอย่างนั้นแล้วก็สิ้นพระชนม์ คุณผู้ฟังครับผมจะขออ่านในพระธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสามสิบสามซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระธรรมลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสามสิบสามซึ่งมีใจความว่า เมื่อมาถึงตำบลหนึ่งที่เรียกว่ากระโหลกศีรษะ เขาจึงตรึงพระองค์ไว้ที่กางเขนที่นั่น พร้อมกับผู้ร้ายสองคนนั้น ข้างขวาคนหนึ่งข้างซ้ายคนหนึ่ง และต่อไปนี้จะเป็นการสำรวจและใคร่ครวญในเนื้อหาของบทภาวนาธรรม จากหนังสือพลังประจำวัน เรื่อง ที่กางเขน ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวลาใคร่ครวญเงียบๆแต่ไม่มีการใคร่ครวญเงียบๆในวันศุกร์ประเสริฐครั้งแรกนั้น ท่านลูกาบรรยายภาพได้ชัดเจน ภาพของซีโมนแบกกางเขนกลุ่มผู้หญิงกำลังร้องไห้ พวกผู้นำที่ดูหมิ่นดูแคลนพระองค์ เหล่าทหารที่กำลังล้อเลียนพระองค์ อาชญากรสองคนกำลังเจ็บปวดใกล้จะตาย ฝูงชนกำลังจ้องมองอยู่ ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเสียงดังหนวกหูรุนแรงและปรากฏชัดแก่สาธารณชน และพระเยซูทรงถูกยกขึ้น เขาตรึงพระองค์ไว้ที่นั่นที่บนกางเขน คำกล่าวธรรมดาไม่กี่คำที่เป็นจุดศูนย์กลางของประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ สองคำจากริมฝีปากที่แห้งผากของพระเยซู คำแรกคือคำอธิษฐาน และคำที่สองคือคำสัญญา พระเยซูทรงอธิษฐานให้ผู้ที่ปฏิเสธพระองค์ได้รับการอภัยโทษ วันศุกร์ประเสริฐนี้ จงมาที่ไม้กางเขนอีกครั้งหนึ่ง และรู้ว่า คุณเองได้รับการอภัยโทษ ทั้งสิ่งที่คุณทำและไม่ได้ทำและคำสัญญาจากกษัตริย์เองที่มีต่อโจรที่กำลังจะตายนั้นก็คือ การจะได้เข้าสู่สวรรค์ในทันที วันศุกร์ประเสริฐนี้ จงมาที่กางเขนอีกครั้งหนึ่ง และจงรู้ว่า คุณได้รับชีวิตนิรันดร์ซึ่งเริ่มขึ้นบัดนี้ และไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แล้ว ดวงอาทิตย์ก็ดับแสงลง ม่านในพระวิหารก็ขาดเป็นสองท่อน และแสงสว่างอันศักดิ์สิทธิ์สาดส่องเข้ามายังความมืดของโลกนี้ โออำนาจและความอัศจรรย์แห่งกางเขน วันศุกร์ประเสริฐที่แท้จริง คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นการตอบสนองต่อเนื้อหาของบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่เราได้อ่านและใคร่ครวญผ่านไปนะครับซึ่งมีใจความว่า ได้รับการไถ่ การเยียวยารักษายกโทษบาป เป็นการสมควรแก่การร้องเพลงสรรเสริญสรรเสริญพระองค์สรรเสริญพระองค์ สรรเสริญกษัตริย์ผู้เป็นนิรันดร์ ซึ่งถ้อยคำนี้ได้ยกมาจากบันทึกในหนังสือเพลงที่ชื่อว่า สรรเสริญจิตข้าเอ๋ยกษัตริย์แห่งฟ้าสวรรค์ ผ่านไปแล้วครับคุณผู้ฟังสำหรับเนื้อความของบทภาวนาธรรม จากหนังสือพลังประจำวัน เรื่อง ที่กางเขน คุณผู้ฟังครับสำหรับเนื้อหาโดยรวมของพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราได้ศึกษาผ่านไปในวันนี้ได้พูดถึงภาพของการที่พระเยซูคริสต์ถูกตรึงที่ไม้กางเขนนั้นท่าทีและการตอบสนองของพระองค์ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและท่าทีของผู้คนที่อยู่รอบข้างในขณะที่พระองค์ทรงถูกตรึงนั้น ทั้งผู้นำศาสนาทั้งเหล่าทหารทั้งพวกประชาชนที่มาเฝ้าดูเหตุการณ์และก็โจรสองคนที่ถูกตรึงถูกประหารพร้อมกับพระเยซูนั้นสองคนนั้นก็มีท่าทีที่แตกต่างกันไปคนหนึ่งก็ดูหมิ่นพระเยซูคริสต์ แต่อีกคนหนึ่งนั้นก็ห้ามปรามเพื่อนโจรของเขาแล้วตัวเขาก็ขอรับการช่วยเหลือจากพระเยซูคริสต์เจ้าโดยโจรคนนั้นได้กล่าวอ้อนวอนพระเยซูว่า พระเยซูเจ้าข้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในแผ่นดินของพระองค์ ฝ่ายพระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่เจ้าว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม ท่าทีของการขอรับการช่วยเหลือจากพระเยซูให้พระองค์นำเข้าสู่แผ่นดินของพระองค์นั้นเป็นท่าทีที่เราทั้งหลายที่เป็นผู้ที่เชื่อและยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่บนไม้กางเขนเป็นการช่วยปลดปล่อยเราทั้งหลายให้พ้นจากอำนาจของการผูกมัดของความผิดความบาปและเราสามารถที่จะเข้าส่วนในแผ่นดินขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพียงการเชื่อในพระองค์ไม่ใช่ด้วยความสามารถไม่ใช่ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยคุณงามความดีที่เราได้ปฏิบัติได้สั่งสมเอาไว้ แต่เป็นการเชื่อศรัทธารับการช่วยเหลือจากพระเยซูเท่านั้นเราจึงจะมีสิทธิ์ได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้านี่คือข่าวดีนี่คือข่าวประเสริฐที่เราทั้งหลายได้รับจากการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์และจากภาพที่โจรคนนั้นขอรับการอภัยขอรับการช่วยเหลือจากพระเยซูแล้วพระเยซูก็ตอบรับเขาทั้งๆที่โจรคนนั้นไม่มีโอกาสได้กระทำความดีใดๆเลยเพราะว่าไม่นานหลังจากที่เขาได้อ้อนวอนและก็พระเยซูคริสต์ได้ตอบรับที่จะให้เขาอยู่ในเมืองบรมสุขเกษมกับพระองค์นั้นเขาก็สิ้นชีวิตเขาไม่มีโอกาสทำความดีอะไรเลย นั่นเป็นการยืนยันถ้อยคำของพระเจ้าที่บอกว่าเราทั้งหลายจะรอดได้นั้นรอดได้เพราะความเชื่อไม่ใช่เพราะการประพฤติปฏิบัติของใครแต่เป็นเพราะความเชื่อความเมตตาของพระเยซูคริสต์ที่มีต่อเราครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับวันนี้ทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์และคริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวขอขอบคุณพระเจ้านะครับที่คุณแม่นันทนาและก็ครอบครัวได้มีส่วนถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์เข้ามาขอบำเหน็จพระพรของพระเจ้าจงเป็นของท่านสืบสืบไปนะครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในวันต่อไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
แม้ฉันได้พบได้เจออะไรมากมาย แต่ฉันก็ไม่เป็นสุขใจ ยังมีส่วนลึกที่มันขาดหาย สิ่งนั้นมันคืออะไร ที่ใจฉันต้องการ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมาน เพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนพระองค์ได้ทนทรมาน เพื่อคนอย่างฉันและคนอีกมากมาย ที่บนกางเขนพระองค์สำแดงรักยิ่งใหญ่ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่านี้ และแล้วเมื่อฉันเข้าใจความหมายที่สำคัญ สิ่งนั้นที่ฉันมองข้ามไป ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า ที่บนกางเขนนั้นคือความหมาย และไม่มีอะไร สำคัญ มากกว่า